สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาลัยทำเสร็จแล้วกำลังจะไปแจกจ่ายนะครับดูได้แม่ม เอ้ยพี่น้อง บาทนี่ อะไรลูก อุ้ย ที่ละสั่งมาแล้วบอก
บอแมนพ่อตามฝันเอามาให้
โอ้พ่อตะวันเอามาให้
เรื่องสาขาหรือว่าพ่อตามฝัน
อุ้ย มึงแน่มึงแน่มึงแน่
เฮ้ย มันตาเขียได้พ่อมา
ผม มันคือตาเลียกได้ นี่บอกเบบี้ทีเออเบบี้ทีบอกแต่พอพูดบังกองด้วย
มันกระโดดดีใจว่า
อุ้ย หันหน้าไปไม่ยติ๋มบ้างได้หรอ
แม่อยากได้มันตาเขียหรือมันตาตรง
หันหน้าไปแล้วเบิ่งเลยอ่ะ นั่นนะ
แม่มันตาเขียแม่แม่มันตาเขีย
อุ้ยนี่บอกที่ว่าอีเราสั่ง 400กว่าบาทนะ
นี่แหละที่หนูอยากได้ อันนี้600 กว่าบาท
อันนี้600กว่าบาท โอ้ย รับแน่
อยากได้บ่ต้องปานนี้เด้อไปซื้อเอา
เดี๋ยวฟัง ยัง
<laughs> กันเนี่ยเออ อุ้ยอู้กันย้อนมันเด็กหน่อยมันอยากได้เด้อ โอ้มันเหลียกตาก็ได้ อันนี้ขอบคุณพ่อตะวันนะครับเอามาให้ลูกสาวแล้วก็พร้อมมาลัย500คะแนนเนาะ ไม่เตือนย่างอีกแล้ว ย่างอีกแล้วเตี๋ย
บอกกัน
ประมาณ6 รอบแล้ว
ไป
6 รอบแล้ว6 รอบ
นี่
เฮ้ยอยากได้มันตู่ขีบคือพ่มีวะ
มีค่ะแต่ว่า อยู่โอโซนไง
โอ้ยอยากไปอ่ะเอาแม่แหม่มไปเก็บก่อน
วันนี้หนูนั่งแต่งหน้าที่ล็อกพี่อาร์ม
ไปเดี๋ยวเราจะไปย่างแจกมาเลยถ้าใครหลาไปแต่งหน้าก็ไปให้หลาที่ไปแจก
แจกก่อนค่ะ
อ๋อเออ
ยายแล้วเนี่ย
ของฟ้าใสอันเอาไปเฮ็ดแล้ว ของอีหลาไปแล้วเนาะ1,100เนาะเอาอีหลาเฮ็ดเองโอเคมีซื้อนั่นนี่อยู่พ่อปุ้ยเขียนซื้อตัวน้อยๆไปนั่นนี่อยู่ เออนี่ของแม่ตีมนี่พ่อปุ้ยเขียนอัน
แม่ค่ะ
เออโอ๊ยตายลูก อันนี้มาอะไรจากไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะ
ขอบคุณมาไล่จาก
มีซื้ออยู่
ไล่สดมือขึ้นของอันบ้านฮัก
แมนเสียหันกล่องอยู่ทางพี่
นี่แม่ก็
โอ้
จะหนู
ขอบคุณค่ะ
เอ
ลำรวยๆค่ะขอบคุณน้องสาวด้วยขอบคุณบ้านฮัก
อ ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
แม่ต้องขอบคุณแฟนแม่หรือเปล่า
วิแม่ติ๋มไม่มีแฟนค่ะ
ไม่ติ๋มโสด
มีคนถามว่าแม่ติ๋มรักพ่อปุ้ยไหม
รัก
ก็ดีนะ เยี่ยม
แต่ว่าอยู่นอกกล้องก็สิเว้าอีกแบบนึงเด้
บัว อันนี้เมื่อกี้ออกมาจากใจ
แม่ของน้องเจ้าบาท
ไป ของน้อง1,100ให้แล้วเหลือแต่เขียนป้ายแต่ จะมีของพ่อติ๊กของพ่อหลอดแล้วก็พี่หลวยพี่ส้มในพ่อปุ๋ยเขียนตัวหนังสือหน่อยๆทีนึงไป ไปปะ
ไหนใครใส่เสื้อสีแดงๆผมยาวไปยกเบียร์มาสองลังอยู่ในรถหกล้อเขาอะ
ไปแล้ว อ่ะไปต่อค่ะพี่น้องไปแจกเดี๋ยวไม่พ่อหลอดพ่อติ๊ก เฮ้ยเบากันหนาลัก เอาไพ่ก้อนขี้หินขึ้นมายังแหม่มมาเนี่ย
มันมีของมะนาวของ
เขาไม่ยังแหม่มสายมันก็ทนทนเนี่ยประขาดนิดเดียว ไปเต็นท์ใหญ่เลยพ่อหลอดก็อยู่นั่นพ่อติ๊กก็อยู่นั่นพี่รวยก็อยู่นั่น
อยู่ไหนคุณปออยู่ไหน
ของพี่สวยมีไหมคะ
นี่ พี่สวยต้องพวงยาวๆหน่อย
ป้า
ของพี่สวยพวงยาวๆใช่ไหม
ว่าอันนี้
เห็นปะ
นี่ไงป้าพี่สวยพี่ยาว
สวยๆมาแล้วค่ะสวยๆรวยๆ เอ๊ะอะไรจากไร้สดเมื่อคืนนะคะจากบ้านฮักน้องฮักแพงนะคะ 1,550 คะแนนยาวก็มูนะจ้า ยาวก็หญิงติ๋มอีกค่ะหนู
ของเอื้อยเนี่ย
พี่ส้มเมโลก650พวงนี้พวงนี้ มันๆเด้อ อันนี้ของพี่ส้ม พี่น้อง
ของพ่อหลอดมีปะค่ะ
มีลูกของพ่อหลอดกับพ่อติ๊กคนละสองนี่พ่อหลอด
อันนี้ของพ่อหลอดค่ะ
<laughs> ว่าไม่หลงกัน
อันนี้กับสีสวยคือกัน
มันหลงกันสิ
อันนี้ท่านได้สุกมือแรงอาจจะสุกก็ได้ของพ่อ
มันหลงกันสิ
พ่อติ๊กยังไม่มาเหรอ
ยังไม่มา มาก็ได้
ฝากไว้ปะ ฝากไว้ปะ
ฝากให้พ่อติ๊กได้ปะค่ะ
เออฝากกับพ่อหลอด
เจ้าเดียวมันจังมันสินั่งใส่
แม่นบ่
เอาแล้วอีกก็ได้
เอาไว้น้ำพี่รวยก็ได้ฝากไว้น้ำเมีย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่จอน
ของใคร พี่จอนกับพี่หลิว จิ๋วกับรอน ของพี่จิ๋วกับพี่รอน ขอบคุณค่ะของเทอร์โบ 1,100 รับไปแล้วของฟ้าใสเอาไปเห็นแล้ว
พี่จอน
ชอลลี่ค่ะชอลลี่ค่ะอันนี้ ไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะ
อะไรจากใครคะนี่
อะไรจากบ้าน
บ้านฮักไลฟ์สดเมื่อคืนไง
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาไล่พี่น้องมาเลยมื้อนี้ขอให้ได้ขึ้นร้อยเท่าพันเท่าด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณที่ยังได้ถูกน้องจอนนะคะถึงช่วงนี้สิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกันเดี๋ยวกับสิพยายามถ่ายพี่น้องยากอยู่
ไปบัดนองข้าวผุนร้ายจังสีไทย
แมนแมนแมนช่วงนี้ฝากชมฝากชมขอบคุณมากโอ้ยซาบซึ้งน้ำตาจะไหล
อ่ะต้นมะม่วงต้นมะม่วง
สาว
อะไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ปุ้ยขอบคุณมานาอะไรก็ขอบคุณน้องสาวคนสวย
เอ้ยขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ๆด้วย
ต้องซื้ออีกต้องอันนั้นนะหนูอยากได้
อยากได้เบบี้ที่
โอ้อุ้ยตัวหนึ่งงามงาม
หนูได้แล้วอันนึงวันนี้ได้แล้ว
ใช่
อะไร
พ่อตะบันสีฟ้า สีฟ้า
ตากิ่ง
ลงเสร็จงานกรุงเทพเราไปขอนแก่นกัน
อุ้ยจะไปขอนแก่นทำไม โอโซนรังสิต
เบบี้ที
กล่องสุ่มเบบี้ทรี
โอโซนก็มีนะ
กล้องซุ่มอันละ20 บาทที่เหมือนพ่อปุ้ยซื้อมาหรอชินจัง
วันไหน วันไหน
หลังจากเสร็จงานจากระยองไง
โอเค ดิว
โอเคดิวค่ะ
ดิว
ขอบคุณนะคะ
ดิวแบบไม่ใช่ติมปะดิวดิวแบบนอนแล้วดิวเฮ้ยเอ็งหน่อยก็ตุ๊กตาไอ้หลาไปแต่งใส่มือเนี่ยสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะโอ้บุได้แต่งหมองลงแล้วจ้ะเนี่ยตรงนี้สวัสดีค่ะวันนี้ล็อกใหญ่กว่าข้างนอกอีก แต่ว่าม่นเข้าไปข้างในเนี่ยจักหน่อย
ยืนยันตัวต้นเขาเรียกว่าได้
ตัวต้น เงินหมื่นบ่
มันต้องไปยืนยันตัวต้นรอบสองก่อน
เอาเหรอถ้าอ๋อ bye bye มาส่งแล้วไปแล้วเขาจะพูดได้เป็นลักเบียร์เขาเจ้า ค่ะพี่น้องวันนี้เรานั่งเต็นท์ใหญ่กันนะด้วยสถานที่หลังเวทีแคบนิดนึงเด้อค่ะ เมื่อกี้ใส่สีแดงไหมเสื้อ
ไม่ครับ
มีคนเห็นเอารอดมาด้านหน้าใต้เวที
โอ้ย
ถ้าผมไปดิเจ็บนะกูบอกเลย
พี่ปุ้ย
ทอร์นาโด อันนี้ทอร์นาติมพี่น้องวันนี้เตรียมโชว์ เตรียมซ้อมโชว์ใหม่ของน้องฮักแพงนะคะพี่น้อง
เมื่อนี้
เสียดายว่ามีกลุ่มปิดก็เอายีเช็คแล้วบอกโอ๊ยขนาดเขียนซื้อไปเด้อ
เขียนฝากใจไปย่างนี้ไป
เออพี่น้องค่ะเบิ่งคลิปช่องอะน้องต้นหลิวก็ได้นะคะ ช่องต้นหลิวต้นหลิวจะออกไปถ่ายอยู่
ก็คือมูกับเสีย
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะเดี๋ยวช่องไหนจะขึ้นไลฟ์สดให้เด้อบ๊ายบายค่ะ
อันนี้เป็นทำเบาลงให้เบาลง